สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ให้ชื่อว่ารวมไทยสร้างชาติแก้ปัญหาการทุจริตทางนโยบาย ธรรมาภิบาลและจรรยาบรรณได้หรือ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ พรรคเพื่อไทย เป็นพรรคที่ถือว่าเป็นมรดกตกทอดจากพรรคไทยรักไทย ที่มีประวัติการออกกฎหมายเพื่อเปิดช่องว่างให้ทุจริตทางนโยบายได้ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายรับจำนำข้าวในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งทำให้รัฐต้องเสียหายไปเป็นจำนวนเงินหลายแสนล้านบาท หรือว่าการแก้สัญญาสัมปทานดาวเทียมเป็นภาษีสรรพสามิตในสมัยรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยซึ่งนำโดยทักษิณชินวัตร วันนี้เมื่อการทุจริตทางนโยบายธรรมาภิบาลและจรรยาบรรณเนี่ยย้อนกลับมาคุกคามความมั่นคงของรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นผู้นำนายกรัฐมนตรีก็โยนเผือกร้อนให้กับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกลายเป็นหนังหน้าไฟในการแก้ปัญหาการทุจริตธรรมาภิบาลจรรยาบรรณและนโยบาย ก็ต้องยอมรับนะครับยอมรับความจริงว่าที่นักโทษเทวดาใช้เวลาเสวยสุขอยู่ในห้องโรยัลสวีทบนชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจข้ามเดือนข้ามปีได้โดยที่ไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ย เป็นเรื่องของการทุจริตทางนโยบายธรรมาภิบาลและก็จรรยาบรรณ ที่มีการเตรียมการกันเอาไว้ โดยคนของเพื่อไทยเนื่องจากมีความจริงในเชิงประจักษ์ว่าการแก้กฎกระทรวงให้นักโทษใช้สถานที่อื่นๆเช่นวัด โรงพยาบาลหรือบ้านเป็นที่กักขังนักโทษแทนเรือนจำได้นั้นต้องไม่ลืมนะครับว่าทำกันในสมัยที่นายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และก็กำกับดูแลกรมราชทัณฑ์เองด้วยนะครับ มีแหล่งข่าวซึ่งใกล้ชิดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นเนี่ยบอกกับแนวหน้า บอกว่าในขณะที่มีกระแสข่าวเรื่องนักโทษหนีคดีทักษิณชินวัตรประกาศว่าจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลานในเดือนกรกฎาคมปี 2566 แหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าเขาจะกลับมาได้โดยไม่ติดคุกเพราะว่ารัฐมนตรีจัดการแก้กฎกระทรวงเตรียมการเอาไว้เป็นการล่วงหน้าแล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยแหล่งข่าวประเมินสถานการณ์ผิดพลาดที่บอกว่าถึงแก้กฎกระทรวงไม่รองรับให้กลับบ้านโดยไม่ติดคุกแต่เชื่อว่าเครื่องบินของทักษิณไม่มีวันแตะรันเวย์ได้ตราบใดที่ลุงตู่ยังเป็นนายกรัฐมนตรี แหล่งข่าวเนี่ยประเมินสถานการณ์ผิดพลาดนะครับเพราะเข้าใจว่ามีรัฐมนตรียุติธรรมเพียงคนเดียวในรัฐบาลลุงตู่ที่เตรียมการทุจริตทางนโยบาย ให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยกลับมาบ้านโดยไม่ต้องติดคุก แต่แหล่งข่าวอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ายังมีเนติบริกรที่เคยทำงานและยึดมั่นศรัทธานักโทษหนีคดีมานานอยู่ในรัฐบาลของลุงตู่ด้วยแล้วก็ช่วยกันประสานงานให้ทักษิณเนี่ยกลับบ้านโดยไม่ติดคุก ถ้าหากว่าจำเหตุการณ์วันที่ 22 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 วันที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณก้าวลงจากเครื่องบินส่วนตัวอย่างน่าชื่นตาบาน มีการถ่ายรูปหมู่กับครอบครัว เดินออกจากห้องรับรองพิเศษ ออกมาทักทายผู้สนับสนุนและสมุนบริวารด้วยรอยยิ้ม สดชื่น เบิกบาน แข็งแรง แจ่มใสโดยไม่มีอาการป่วยแต่อย่างใด หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการที่นำนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไปรับทราบข้อหาและศาลตัดสินจำคุก 5 ปี คณะเจ้าหน้าที่ได้นำนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไปถึงบริเวณเรือนจำกลางคลองเปรมประมาณ 5 โมงเย็น ตอนนั้นเนี่ยยังมีกระแสข่าวที่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยนั่งรออยู่ในห้องรับรองของผู้บัญชาการเรือนจำจนถึงเวลาประมาณ 1 ทุ่มวันนั้น นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เข้าพบนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ และก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานกว่า 2 ชั่วโมงด้วยกันโดยไม่มีใครรู้ว่าทั้งสองคนหารือกันเรื่องอะไร ได้แต่มีการตั้งข้อสงสัยว่ารักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะนำร่างฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษที่เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าไปให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณลงนามหรือไม่ ประมาณ 4 ทุ่มของคืนวันเดียวกัน มีรายงานข่าวด่วนว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณมีอาการป่วยหลายโรคกำเริบถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตถ้าหากว่าไม่ได้พบแพทย์โดยฉับพลัน ตั้งแต่นาทีนั้นสังคมไทยถึงได้รู้ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยมีอาการปางตายนะครับ ย้ายไปอยู่ในห้องโรยัลสวีทชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นวันที่ 23 สิงหาคมนายวิษณุเครืองามรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยอยู่ในข่ายขอพระราชทานอภัยโทษได้ทันที 2 วันต่อมาครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจำคุกจาก 8 ปีเหลือจำคุก 1 ปี นี่คือสาเหตุที่สังคมไทยสงสัยนะครับว่าถ้าหากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไม่ลงนามในฎีกาขออภัยโทษคือวันที่ 22 สิงหาคมตอนที่พบกับนายวิษณุแล้วเนี่ย นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเขียนฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษตอนไหนเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาถึงประเทศไทยจนถึงวันที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษให้เหลือจำคุก1ปีเนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณอยู่ในอาการปางตายนะครับแพทย์ห้ามไม่ให้เยี่ยมเลยนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่ประจักษ์ครับว่าการแก้กฎกระทรวงเอาไว้ล่วงหน้าก็ตาม การทำฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษและย้ายจากเรือนจำไปโรงพยาบาลก็ตามทั้งหมดเนี่ยมีการเตรียมการและก็บริหารจัดการโดยคนของเพื่อไทยที่แฝงตัวอยู่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ และเมื่อนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณซึ่งหลายฝ่ายยกให้เป็นนักโทษเทวดาทำให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ในสังคมไทยขึ้นมา เพราะว่าแกนนำรัฐบาลและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทุจริตทางนโยบายโดยอ้างกฎกระทรวงและจรรยาบรรณแพทย์เพื่อปกป้องและคุ้มครองนักโทษเทวดาคนนี้ แกนนำรัฐบาลไล่ไปเลยตั้งแต่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตลอดไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยต่างก็อ้างกฎกระทรวงบอกว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยอยู่ในข่ายกักขังตัวในโรงพยาบาลตามคำวินิจฉัยของแพทย์ ขณะที่แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็อ้างจรรยาบรรณแพทย์บอกว่าไม่สามารถเปิดเผยอาการป่วยของคนไข้ได้ ว่าใกล้ตายหรือว่าสำลักความสุขสนุกกับการท้าทายสังคมอยู่ในเวลาแบบนี้ ส่วนเรื่องย้ายนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไปอยู่ในคุกนั้นแพทย์กลับบอกว่าอยู่ที่การตัดสินใจของกรมราชทัณฑ์ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นการบ่งชี้ ว่ามีเรื่องการทุจริตทางนโยบายมีเรื่องจรรยาบรรณตลอดไปถึงขั้นธรรมาภิบาลมีการทำกันเป็นขบวนการของคนในพรรคเพื่อไทย โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทำตัวเหมือนกับสวะลอยไปตามน้ำหรือไม่ก็ตกกระไดพลอยโจร ซึ่งจากภูมิหลังและพฤติกรรมที่ผ่านมาในสังคมไทยมองออกนะครับว่าในเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นคนของนายใหญ่ ผู้มีอำนาจบารมีสั่งการให้พรรคเพื่อไทยหันซ้ายก็ได้หันขวาก็ได้ได้ตลอดแล้วครับ ถึงรัฐมนตรียุติธรรมคนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผู้ที่เชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวของนักโทษเทวดาอยู่ดังนั้น เมื่อนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรกลายเป็นระเบิดเวลาที่อาจจะทำลายรัฐบาลและประเทศไทยได้ในไม่ช้าไม่นาน นายกเศรษฐาจึงโยนเผือกร้อนให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยการมอบหมายให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีไปกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมแทนนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทย จึงมีคำถามครับ เป็นคำถามจากหลายฝ่าย ว่านายพีรพันธ์ซึ่งเคยเป็นผู้พิพากษา เป็นนักกฎหมายชื่อดังเนี่ยจะถอดชนวนระเบิดเวลาที่มาในรูปของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้หรือไม่ ในเมื่อเรื่องราวของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยเตรียมกันมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านายเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรี และกรมราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจก็ลอยตามน้ำไปตามแผนทุจริตทางนโยบายที่เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้ และถ้าหากว่ารัฐบาลในเศรษฐาใช้กฎกระทรวงที่แก้ไขเอาไว้ก่อนหน้าต้อนรับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับบ้านเหมือนกับพี่ชายแล้วนายพีรพันธ์จะขัดขวางเลยครับ ดังนั้นเนี่ยจึงอาจมองได้ว่านายกเศรษฐากำลังมอบหมายงานกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมให้กับนายพีรพันธ์ อุปมาเหมือนกับการเขี่ยหมาเน่าให้พ้นจากท่าน้ำหน้าบ้านแล้วให้หมาเน่าตัวนั้นเนี่ยไปเน่าเหม็นอยู่ที่ท่าน้ำหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีนายพีรพันธ์เนี่ยเป็นหัวหน้า จากนี้ไปเนี่ยนายสมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการแก้กฎกระทรวง ก็คงจะเตรียมต้มน้ำใบมะละกอกินแก้มะเร็งได้อย่างโล่งใจแล้วครับไม่ต้องตอบคำถามสังคมเรื่องของนักโทษเทวดาเพราะว่าหน้าที่ความรับผิดชอบย้ายไปอยู่ในความดูแลของพรรครวมไทยสร้างชาติเรียบร้อยแล้ว พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยพังอาจเข้ามาร่วมรัฐบาลได้เพราะบารมีของลุงตู่ ซึ่งเคยเป็นประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ แต่บัดนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นองคมนตรีซึ่งอยู่ในฐานะวางระยะห่างจากการเมือง พูดง่ายๆก็คือท่านไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับพรรคการเมืองแล้ว ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของนายพีรพันธ์และสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติว่าจะเขี่ยหมาเน่าออกจากท่าน้ำหน้าพรรคโดยแก้ปัญหาทุจริตธรรมาภิบาลศีลธรรมจรรยาบรรณในรัฐบาลและข้าราชการได้หรือไม่ล่ะครับ